พักคาถาบูชาพระศรีสากยมุนีวัดสุทธวนารารตั้งนโมสามจบแล้วกล่าวคำว่ามหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพานินางปุเรนตาวาปรามีตพาบันโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจวัฒเชนะผลตุเมชยมังคลังชย,ยันโตโพธิยามูเล ยนังนันติวัฒโนเอวังอาหังวิชโยโหมิชยันสุชยมังคเลอปราชิตตะปลังเกสีเสปัตถาวิปโปคาเรอภิเสเกสัพพะพุทธนังอคับปโตปโมทติสุนักตังสุมังควรังสุปาพาตังสุภุตตังสุขโนสุมุบุโต จะสุยิทังพรรมจาริสุปทัททินังกายกรรม,มังวาจากรรม,มังปทัททินังปทัททินังมโนกรรม,มังปณิทีเตปทัททินาปทัททินานิกัตตวานะละพันตัดเถรปทัททินเนหลังจากบูชาเสร็จแล้วจะทำให้ชีวิต จะเลิินลู่เรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือสิ่งต่างๆในการดำรงชีวิตขอให้ทุกท่านจเจริญรุ่งเรืองสาธุ